ครับสวัสดีครับตอนนี้ครับ พบกับสอสารคาม ชาแนล ครับตอนนี้สอสารคามมาตกปลานะครับ วันนี้เลิกงานเครื่องมือครับ นี่ครับพื้นที่ตกปลาเฮา ห้วยเกาหลีครับ ใกล้ๆกับหมู่บ้านเนี่ยครับ
ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ต้องเงียบครับตอนตอนนี้ประมาณบ่ายกว่าๆวันนี้เลิกงานเครื่องมือครับ ดอกนี้ บรรยากาศร้อนนิดนึงแต่อากาศก็เย็นสบาย ปนร้อนตามธรรมดาครับ ทีมงานครับ ล่างหนองบัวกับคุ้งค่าหนองค่ายครับ มันติดหรือเปล่า มันก็ดึงดูเลย
จากแล้วขึ้นมาเบิ่งเด้อ ติดบ่ ติด
บ่ติด ปลาดุกก็มีครับตัวนี้ปลาดุกปลาเสี่ยมปลากดนะ ปลาดุกปลาเสี่ยม แต่บ่คือของบ้านเฮา แต่ไข่ซื่อรสชาติก็ ใกล้เคียงครับแต่บ่แซ่บของสำบ้านเฮา แต่ก็พอ ให้หายคิดถึงอาหารบ้านเฮา ไปได้ชั่วขณะเหมือนกันครับ แต่ก็แซ่บบ่ได้ซื้อเพิ่น นี่ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งช็อตเด็ดได้
อาศัย
เดี๋ยวให้เบิ่งครับ
อาศัยประหยัด การซื้อข้าวเขาครับ หาปลาหาหยังไปทอดไป อูไปย่างกินครับ มาอยู่บ้านเพิ่นก็ต้องประหยัดเงินนิดนึง เพื่อผู้ใดอยากมาแบบว่าเออเกาหลีมันดีจังซั่นจังซี่ อยากมาทำงาน ถ้าเจ้าบ่พร้อมอีหลีจะมาครับถ้าร่างกายบ่แข็งแรงดีจะมา ต้อง แข็งแรงเข้มแข็ง จิตใจอดทนหนักแน่น พร้อมสู้ทุกปัญหา ผู้ลงคนมาได้ อาทิตย์หนึ่ง เจอเฒ่าแก่โหดกะ อยากกลับบ้านครับ ถึงกับมี น้ำหูน้ำตากันเลยทีเดียว เพราะผมเคยเห็นมาแล้ว ช่วงหน้าหนาวมันทรมาน เป็นงานตากหิมะครับ เฒ่าแก่บ่ให้เศร้า ให้พักเบรก เพราะว่าบ้านนี้เขาเจ้าค่อนข้างที่สิ เร่งกับงาน มากๆครับ มื้อหนึ่งเบรกเต็มที่ชั่วโมงหนึ่งพักเที่ยง สำหรับคนไทย บางบางหม่องก็บ่มีหม่องเบรกบ่ได้เบรก ตอนเช้าเพิ่นก็เลี้ยงมาม่า บางหม่องก็บ่มีเลี้ยง กินมาม่าเป็นส่วนไม้ส่วนส่วนส่วนหลาย หมู่บ้านนี้อยู่คุหม่อง ว่า มีทุกหม่อง หมู่บ้านภูเขา บ้านเพิ่นบ่ได้บ้านหลังใหญ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านหลังน้อยๆเตี้ยๆแต่ข้างในดูหรูหรา น่าอยู่ บ้านสารคามอยู่ทาง บ้าน ส.สารคามทางพุ่นครับ ใกล้ๆ นะครับผม เพื่อนๆครับแบบนี้บรรยากาศ บ่แตกต่างบ้านเฮาปานใด ถ้าปรับตัวเข้าได้แล้ว หนีความวุ่นวาย จากในเมือง มาอยู่ตามบ้านนอกของนาจังซี่ก็ดีกัน เคยงานในโรงงานก็บ่ปานใด ม่วน เดี๋ยวตอนได้ ปลากินเบ็ดสิ ให้เบิ่งนะครับเนาะ หยุดสต็อปไปตอนนี้ก่อนเนาะ
เนาะ
ปลาท่านกินเนี่ยทำครับรอมาโดนแล้ว
อัน เอาลอตเตอรี่นำไอ้ใบหนึ่งนะ
เดี๋ยวคลิปใด สิมีการ ปลากินเนี่ยขึ้นสิถ่ายทอดไม่นะครับเนาะแค่นี้ก่อนครับ
บัวเดี๋ยวมันเอาให้
ฝากติดตามส.สารคามนะครับเด้อ
เออตัวมันออกแล้ว ตัวมันออก
ครับสวัสดีครับ